พอพ่อตายแม่ตายปู่ย่าตายายตาย จะต้องจัดเลี้ยงโต๊ะจีน บนโต๊ะจีนนอกจากอาหารธรรมดาแล้ว ยังมีเหล้ามีเบียร์สารพัด กินกันแล้วก็สนุกสนานร่าเริง แถมยังเอามหรสพมาเสพงันอีก ฉลองอย่างใหญ่หลวง เกิดธรรมสังเวชไหม ไม่มีทางเลย ทีนี้ในเมื่อ เราท่านทั้งหลายพิจารณาถึงจุดนี้แล้ว มันเกิดจากอะไร ทำไมคนเราจึงไม่เกิดธรรมสังเวชบ้าง ทำไมจิตจึงไม่เกิดความสลดสังเวชบ้าง อย่างพระเราไปในนี้เนี่ยนะ อนิจจาวัฏสังขารา ตาก็สอนใส่ดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง โยมถวายเยอะไหม มีไหม ถ้าใส่น้อยก็ยังบ่นอยู่ ถ้าใส่ปัจจัยน้อยยังบ่นอยู่ แทนที่จะเกิดความสังเวชสลดใจ พออนิจจาวัฏสังขาราจิไรนะ มองดู ไทยทานของญาติของโยม ไปเอาไทยทานต่างหาก ไม่ได้ไปปรงธรรมสังเวชเลย อย่างนี้ก็มี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเราพิจารณาให้รู้ชัดตามสภาพความเป็นจริงข้อนี้ มันไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นเลย นอกจากอำนาจฝ่ายต่ำคือกิเลสครอบงำจิต อันนี้คือกิเลสมันเกิด